วิดีโอนี้พูดถึงขนาดของพ่อแม่พันธุ์กุ้งก้ามแดงนะครับ วิดีโอที่แล้วบอกไปแล้วเนาะว่าประมาณ สี่ เดือนหรือ สี่ นิ้วครึ่งขึ้นไปนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือ มันต้องสมบูรณ์ด้วยนะ มันต้องเป็น สี่ เดือนที่โตกว่าเพื่อน เออ เขาเรียกว่าหัวคอกไง เวลาเราจะเอาสัตว์มาทำพ่อแม่พันธุ์ต้องเลือกตัวที่สมบูรณ์ ขาไม่ขาดกล้ามเท่ากัน สมบูรณ์ แข็งแรง สปีชีส์ที่สมบูรณ์มันจะถ่ายทอดให้ลูกมัน ลูกมันก็จะโตดีเหมือนพ่อแม่มัน เก็ตไหม เหมือนพ่อสวยแม่สวยลูกก็สวย พ่อสูงแม่สูงลูกก็สูง นี่พูดถึงคนนะ เก็ตไหม ถ้าเป็นกุ้งก็เหมือนกัน ถ้าพ่อมันสมบูรณ์สวยหนวดสวยกล้ามสวย เนื้อตัวดูองอาจ แม่มันก็เป็นแบบนั้น แม่มันก็ดูสวยสมบูรณ์ เวลาผสมกันก็จะได้ลูกที่สมบูรณ์ เออ ประมาณนี้นะ พ่อแม่พันธุ์นะ มีคำถามอีกเหลืออีก เยอะฮะ เยอะเยอะเยอะโอ้โห คุ้มค่า คุ้มค่า หวังว่า หวังว่าคุณจะได้คำตอบที่คุ้มค่า หวังว่าคุณจะได้คำตอบที่ตรงใจแล้วก็ทำให้คุณเลี้ยงกุ้งก้ามแดงได้สำเร็จนะ ไปต่อที่วิดีโอต่อไปครับ
สำหรับท่านที่สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงแล้วมีคำถามที่อยากจะถามคุณสามารถคอมเมนต์ทุกคำถามของคุณไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคำถามเพื่อที่คุณจะได้เลี้ยงเป็นแล้วก็เลี้ยงรอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ